ใช้สวยเลยนะครับผม เป็นกระสูบ ปากลำห้วยนะครับผมนี่นะครับผม กัดเหยื่อยางจัดเต็มนี่นะครับ ลำห้วยมันก็จะไปอยู่ทางนู้นนะครับผมนี่นะครับ เรามาดักตี ปากทางก่อนนะครับผมก่อนเข้าไป ก็พอมีครับผมนี่ครับฝากผลงานด้วยนะครับใช้เหยื่อใต้น้ำนะครับผม กระสูบกัดเหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมดำหางขาวครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยครับสุดยอดมากๆครับเหยื่อยางจัดเต็มครับผม